โอเค มือมือพอไหวอยู่ กันไม่ได้อย่างเดียวก็คือ นิบิกุ ไป สโมก โอเค ฮึบ ตัวนี้ส่งหนึ่ง ให้ส่งไหมครับ มี Imperm แน่เลย <laughs> เวลเลอร์ Imperm อะไรสักอย่าง เอ่อ ตัวนี้ Add หนึ่งใบ ให้ไหม โอเค เขาไม่ให้เนาะ ก็ก็ไม่เป็นไร ถอดตัวนี้ ขึ้นเป็น Brave Brave กด Text เอาตัวนี้ออก แล้วก็ อัดใบนี้มา Skip Force แบ่งอัพ เป็น Arsenal Falcon Arsenal Falcon Effect ถอดไส้หนึ่ง สเปรย์หนึ่งใบจากเด็กเอาเป็น ตัวนี้ อันนี้ผม เพิ่งเล่นเด็กนี้แบบ ลงแรงตาแรกเลยนะ ถ้าเกิดว่าเล่นผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> เออ แล้วก็อ๋อยังไม่ยังไม่ใช่ยังไม่ต้องกัสตี้ <coughs> White Strix ตัวนี้ก็โดด Ultimate Falcon ได้ เอ่ออันติอันติโอเค ทีนี้ White Strix ก็สเปรย์หนึ่งใบจากเด็ก เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน แล้วก็แปะ ตัวนี้ได้ จากนั้นกดเอฟเฟกต์ของอันนี้ จริงๆผมควรใช้เอฟเฟกต์ชุบโอ้ไม่ใช่มันโดนใบนี่วะเออ เอ่อ add หนึ่งใบขึ้นมือ บนมือผมไม่มีนกผมใช้ตัวนี้ไม่ได้ ก็คงอาจจะ ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันอืม Search สัตว์นกหนึ่งใบ Search ตัวนี้ สเปย์ แล้วก็สเปย์ แล้วก็ อืม ตรงนี้ก็ขึ้นเป็น กากากา กดเทกากากา เอาตัวนี้มา แล้วก็ มันได้คาริยูก้าแล้วนะ อ่าแต่ขึ้นรัสตี้ต่อได้ ส่งตัวนี้ แล้วก็แปะ Rank Up Magic อืม แล้วก็ ตัวนี้ search เออ ก็ได้อยู่มั้ง <laughs> อืม มือ มือไม่มีอีเหม็ง แอบไม่โอเค แล้วก็ send Raidraptor หนึ่งตัวลงหลุม มีอุระระ ถ้างั้นก็ อันนี้ โอ้ยแม่งเอ้ย ลองฝ่าแม็กซี่ดูสักรอบไหม <laughs> หาความบันเทิง สักทีหนึ่งก็ไม่เสียหาย อันนี้ add rank up magic เนาะ set Raidraptor spell trap อือฮะ มา Raidraptor Goose แล้วก็ skip force ขึ้น Arsenal Falcon เอาใบนี้ขึ้นมา Glorious Bride ไม่มี Imperm เหรอวะ ไม่เอานา เอ่อ สเปรย์จาก deck หนึ่งตัว Norlenius Norlenius Effect ชี้ search มันมี มันต้องมี Draw and Lock Bird แน่ ๆ เลย ไป White Strix Chain หนึ่ง White Strix Chain สอง Arsenal Falcon White Strix เอ่อ สเปรย์ตัวอันไหนดีเนาะตัวนี้แล้วกัน อืม เซตเอ่อ Rank Up Magic หนึ่งใบ กดเทคตัวนี้ เอาละ ทีนี้อีกฝั่งก็ Activate มอนไม่ได้แล้ว จากนั้นฝั่งเราก็กดเทคตัวนี้ Forstrix เพื่อ search Raidraptor หนึ่งตัว ตัวนี้ถ้ากดเทคมันจะ จะสเปรย์ได้แค่มอน Raidraptor อืม search ตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็สเปรย์ตัวนี้ และ search Raidraptor หนึ่งตัว ตัวนี้ได้ กดเทคตัวนี้ เพื่อสเปรย์ตัวนี้ และเอ่อขึ้นกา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  Magician ก็กดเทคชุบตัวอันนี้ Arsenal Falcon และ Rusty Bardiche จากนั้น Rusty กดเทค ส่ง Silent Boost Silent Boost ก็แปะ Rank Up Magic ใบนี้ และกดเอฟเฟกต์ตัวนี้ เอาไอ้สามใบอะไรก็ได้ในหลุมกลับมา เอาเป็น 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 ตัวนี้แล้วกัน อืม จั่วหนึ่ง โอเค ก็หมอบไอตัว Glorious Bright เอาไว้ แม็กซี่ อู้ล่ะล่ะ โอเค อ๋อ เป็น Super Heavy นี่เอง อืม Rising Rebellion Falcon อืม มึงอย่ามีซุปฟิลนะ <laughs> อย่ามี super fusion นะ <laughs> ไฮ้คาริยุกะ ทีนี้เขาก็ทำอะไรไม่ได้ละ <laughs> ซุปฟิลไม่ได้ เอ่อ เหลือแค่ไคจูอ่ะ อืม ก็ยังเรียกมอนได้อยู่เนาะ แต่ว่า เออว่าไงนะ กดเทคการ์ดบนบอร์ดไม่ได้อะบิสเต็ดเชิญ ไม่มีปัญหา ตีใส่วัสตี้สินะ อ่า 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 <laughs> หวังว่ามันจะไม่ใช่ transaction go back นะ เฮ้ย ตุ่มตุ่มตุ่ม glorious by target one of <laughs> โอเค เอาละในตานี้เนี่ย ก็เป็น replay ที่ ผมโดนเอ่อ Draw and Lock Bird ปาใส่หน้าเนาะ เอ่อ กำลังหัดรำเลย แล้วก็มาเจอโจทย์ที่ อืมท้าทาย ครับ กับไอเด็กเนี่ยนะ ผมเพิ่งหัดเล่นได้ไม่กี่ตา อ่าขึ้น Brave Stick นะเนาะ Brave Stick ก็ search ไอ้ Skip Force แล้วเนี่ยครับเขาก็ปาใบนี้มาเนาะดอยล็อกเบิร์ด อืมทำให้ ในตานี้ใน turn นี้ search ไม่ได้แล้ว พอ search ไม่ได้แล้วเราทำยังไงเนาะหลังจากโดน draw ไป ผมก็ค่อยๆเล่นแล้วก็คลำทางเอา ไอตอนแรกอะเวลาที่ เรากด Arsenal Falcon Spray จาก deck เนี่ยเนาะ เราจะเลือกโดดเป็นตัวนัวนอเลนเนี่ยใช่ปะไอตัวการ์ดใหม่ที่เป็น normal rare อืมที่แบบตัวนั้นสามารถจะ search ไอตัวที่เลเวลต่างกันขึ้นมือได้ อ่า ทีนี้เนี่ยพอเราโดน draw อะนะเราก็ search ไม่ได้ใช่ปะผมเลย ลองเลือกมาเป็น Strangle Radius แทน ตัวเนี้ยมีเทคที่บอกว่าถ้าเรา control มอน Exceed เอ่อธาตุมืดเอ่อที่มีที่มีไส้เป็น ที่มีไส้เป็นเอ่อตัว Exceed ธาตุมืดอยู่อะเนาะเอ่อมีไอตัวเนี้ยอยู่เป็นไส้อะ มันมันสามารถจะชุบตัว Raidraptor Monster จากในสุสานลงบอร์ดมาได้ อืม ผมก็เลยกดเทคแล้วเลือกเอ่อ อะไรนะ Raider Wing เอ่อชุบมา แล้วก็ขึ้น White Stick White Stick chain หนึ่ง Arsenal Falcon chain สอง โดดเป็น Ultimate Falcon มาเนาะ ทีนี้ White Stick ก็สเปรย์จาก deck เป็น ไอ้ Bloom Vulture แล้วก็ ตัวไอ้อะไรนะ White Stick เซตเป็นไอ้ Rank Up Magic ของ Phantom Knight ไอ้ Phantom Knight Launch แล้วก็ กดเทคของ Ultimate Falcon ทำให้ หลังจากนี้อีกฝั่งไม่สามารถจะ เรียกว่าไงนะ กด text monster ได้แล้ว แล้วผมก็แทนที่จะขึ้นเป็นไอตัวอะไรนะ ไอ Force Stick ใช่ปะที่ที่ search การ์ดอ่าแต่เราโดนดอยล็อกเบิร์ดไง เรา search ไม่ได้แล้ว ก็เลยขึ้นไปเป็นเอ่อกากาก้า Magician เอ่อทันทีเลย แล้วก็ชุบตัว Arsenal Falcon มา เพื่อเอ่อทำคาริยูกาใน turn หน้า แล้วก็ก่อนที่จะขึ้น Rusty Bardiche ผมก็กด text ไอ้ Weather Wing ด้วย สเปรย์ตัวมัน อืมแล้วขึ้น Rusty Bardiche แล้วก็เนี่ยเนาะ เซต Rank Up Magic ไปนี้ แล้วถมหลุมไป แล้วก็จบ turn แล้วก็ฝั่งเขาเป็นอันนี้เนาะ เรียกว่าไงนะ เอ่อ โกติ เอ่อ อีกฝั่งเป็นโกติ แล้วผม chain อันนี้ไปเลยใช่ปะไอ้ Phantom Knight Launch อ่า จริงๆเนี่ย ผมควรจะกดไอ้อันนี้ก่อน ไอ้ Magic Force แล้วชี้ Ultimate Falcon แล้วแปลงร่างมันเป็นไอ้ Rising Rebellion Falcon อืม น่าจะทำแบบนี้ก่อน ก่อนที่จะขึ้นคาริยูกาแอบแอบเล่นผิดนิดนึง แต่ไม่เป็นไร พอคาริยูกาโดดก็แบบ นั่นแหละเนาะ เป็นการ shutdown อีกฝั่งไปเรียบร้อยแล้วใน turn นี้ <coughs> สเปรย์จากมือ ขึ้นตัวลิงก์ Abyss Keeper ตัวนั้น Target Fish หนึ่งตัวในหลุมแล้ว Banish ตัวมัน แต่แต่เหมือนจะเล่นต่อไม่ได้เนาะ อืม นั่นแหละ ก็ประมาณนี้ครับ หลังจากที่โดนไอ้ดอยล็อกเบิร์ดเนาะ ทีนี้มาดูตาต่อมา อันนี้จะได้เริ่มหลัง อืม เป็นตาที่เริ่มหลัง แล้วโดนแม็กซีด้วย โอเค แต่ฝั่งเราก็มีแม็กซีนะ อืม เจอเป็น deck ไอ้ deck พืชเนาะ อ่า เขาจะสเปรย์วิกะพินเซตผมก็แม็กซีไป จวนหนึ่งปั๊บได้ Imperm แปะเวทฟิลวิกะ เซตตัวกับดัก อืม แล้วก็ normal ได้ตัวนี้ อะไรนะ Naturia Rose Whip เขาทำให้เราเอ่อสามารถปา spell trap ได้แค่หนึ่งใบต่อ turn ถ้างั้นผมก็ Imperm ใส่มันไปก่อนเลย ใบเทคมันก่อน แล้วเขาก็แม็กซีมาด้วยเนาะ เออผมตัดสินใจลุยเลย อืม จังหวะนี้มีแต่ต้องแลกอะว่าแบบ ไอเราจะขึ้นไอ Ultimate Falcon ได้ก่อนหรือว่าเขาจะได้นิบิรุก่อน อืม อะไรนะ Tribute Lanius ก็ส่งเป็นไอ Raider Wing ลงหลุมเนาะ ขึ้น Raider Knight เมื่อกี้เขาขโมยมอนเราไปใช่ปะหลุมวอเจอร์เออ ขึ้นเบฟสติ๊กเบฟสติ๊กก็กด text search Skip Force Skip Force ก็กด text ขึ้นเป็น Arsenal Falcon แล้ว Arsenal Falcon ก็กดเทค โดดเป็น Norlenius Norlenius ก็ search Heal Eagle Heal Eagle ก็ special ตัวเอง แล้วก็ใช้ตัวมันคู่กับไอ Arsenal Falcon ขึ้น White Strix White Strix chain หนึ่ง Arsenal Falcon chain สอง อืม ทีนี้เราก็ได้ Ultimate Falcon แล้ว แต่ก็ยังต้องลุ้นอยู่ว่าเขาจะมี Nib ตรงนี้ไหม เราก็ special เป็น Fossil Lanius มาเนาะแล้วแปะเป็น Rank Up Magic ไอตัวนี้ Phantom Knight Force อ่า แล้วก็เราก็ได้กด text ของไอตัวนี้เนาะ Ultimate Falcon ทำให้ฝั่งเนี่ย ไม่สามารถปา Hand Trap ได้แล้วปา Nib ปาอะไรไม่ได้แล้ว เราก็ไหลยาวเลย ไหลแบบไม่ต้องกลัวอะไรเลย อืม แล้วก็กากากา Magician เนาะ อืม โดดไอตัวนี้มา Arsenal Falcon แล้วก็ Rank Up Magic อืม ขึ้นเป็น Rising Rebellion Falcon แล้วก็ Tech เอ่อ Rising Rebellion เนาะ เวลามันได้ Xyz Summon ปั๊บ ระเบิดทั้งบอร์ดเออระเบิดทั้งบอร์ดของอีกฝั่ง แล้วก็ยิง life point ตามไอ้พลังโจมตีบนบอร์ดเขา ประมาณนั้น แล้วก็เนี่ยครับ ห้าพันสามเข้าหน้า สามพันห้าเข้าหน้า อืม แบบนี้ก็ประมาณนี้ แต่การจะทำแบบนี้ได้ก็คือต้องต้องไปถึง Ultimate Falcon ให้ได้อะนะ อืม โอเค แล้วนั่นคือ gameplay ของ deck นี้ครับ ไอตัว Raidraptor เนาะ เป็น deck ที่ไอมันเพิ่งได้การ support มาเมื่อประมาณเดือนที่แล้ว อืม แล้วผมก็ลองทำมาเล่นดู อืม เพราะว่ามันแบบสามารถผสมกับไอตัวไอ พี เค กับไอตัวไออะไรนะคาริยูกาอะไรพวกนี้ได้อะเนาะ อืม แต่พอเล่นไปเนี่ย มันก็แบบรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่าคือมันเป็น deck แนวแบบ combo จ๋าๆเนาะอ่าแล้วมันดันไม่มีท่าที่ save Maxx C ได้ คือถ้าเกิดว่าบนมือคุณไม่มีอัวระ Call by Cross Out แล้วโดน Maxx C คุณมีทางเลือกแค่ สอง ทาง ก็คือหยุดกำแบบไม่มีอ่า disruption อะไรมาเซตเลย หรือว่าอีกทางหนึ่งก็คือฝ่าไป จนกว่าจะได้ตัว Ultimate Falcon แบบนั้นเอ่อเพราะไอ้ตัวเนี้ยมีเทคที่บอกว่ากดแล้วอีกฝั่งจะไม่สามารถไอ activate card ใน turn เขาได้อ่าแต่กว่าจะถึงไอ้ตัวเนี้ยไอ้ Ultimate Falcon เนี่ย มันก็เกินห้า summon อะเนาะ มันก็เสี่ยงที่จะโดนนิบิรุลงหัวแบบนั้น ถ้าเกิดว่าอีกฝั่งไอ้จั่วได้แล้วเขารู้ทันนะก็ปาก่อนที่เราจะได้ตัว Ultimate Falcon อืม นั่นแหละครับ ผมเลยไม่ happy เท่าไหร่กับไอ้ตัว deck นี้ คือเราติดจากไอ้ พี เค ด้วยอะนะ เออผมเล่น พี เค เป็น main อะเนาะ แล้วตัว พี เค อะเมื่อเทียบกับไอ้ตัวเนี้ย พี เค มันยังสามารถที่จะแบบ เออถ้าโดน Maxx C อะเนาะ ก็ไอ้ normal ทอนสเกลไปแบบนั้นใช่ปะเออแล้วก็ discard หนึ่งใบ ถม Silent Boost Silent Boost search Fog Blade เอามาเซตแล้วผ่าน หรือถ้าเกิดว่า ไอมีอาราเบสเนาะแบบผสมมีคังโกะด้วยอะเออก็เอาอาราเบสมาแปะทอนสเกล แล้วเด้งทอนสเกลขึ้นมือแล้วโดดฟูริจากใน deck มา search trap ฟูริ แล้วก็หมอบผ่านอะไรแบบนั้นไปอะ อืมมันมีท่า save อะ เมื่อเทียบกับไอตัว deck นี้ที่ไม่มีแล้วแบบ เออมันทำให้เรา เราเล่นแล้วแบบไม่ happy อะเนาะ อืมก็ประมาณนี้ครับที่ ผมรู้สึกกับไอตัว deck นี้เนาะเออคลิปนี้ก็เท่านี้ครับ อืมเจอกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ